พี่สาวเยอะปะ
ช้างคนกลางวันคนกินคนขำคน
มึงจะเล่นไม่เล่นเนี่ยมึงเลือกสักอย่างดิมึงเอ๋อปะเนี่ย โอเคผมยินสุริการกูก่อนนะผมก็วันนี้ผมก่อนคนเดิมอีกแล้วนะครับก็วันนี้อยู่ในเกม FREEFIRE นะผมก็วันนี้อยู่กับผมก่อนคนเดิมแล้วกูจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยเฮ้ยโอเคผมก็วันนี้อยู่ในชุดตัวผู้หญิงแล้วเป็นชุดองค์นะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าชุดอะไรนะแต่ว่ามันน่ารักดีผมขอเรียกว่าองค์แล้วกันท่านผู้ชมโอเคก็วันนี้จะมาสุ่มเล่นโหมดสีนะผมจะปั่นคนนะว่าผมเป็นผู้หญิงแต่ไม่รู้ว่าผมจะโดนด่ายับหรือเปล่านะโอเคก็ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะไป โอเคท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด44เป็นเรียบร้อยนะผมสุ่มเจออีก3คนนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครหรือว่าอะไรตะไบนะผมเดี๋ยวกูแบบก๊อปอันนั้นเป็นอีกละโอเคก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเปิดไมค์นะผมก็แบบตอนแรกกะจะปลอมเป็นหญิงนะแต่ว่าไม่มีทางเลือกนะผมก็แบบลองเกณฑ์คนดูนะเผื่อจะเจออะไรใหม่ๆบ้างนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ครับเฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
ว่าบื้อว่าบื้อว่าบื้อ
ข้างหน้ามีคนครับข้างหน้ามีคน
มึงไปยิงไงบอกกูต่ำปอง
เอ้าผมบอกไง
มึงไปยิงไงบอกตรงไหน
ล้ม ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วพี่ โอ้ล้มเดี๋ยวผมไปชุบแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมไปชุบ แป๊บครับพี่แป๊บครับแป๊บครับแป๊บแป๊บแป๊บ
แล้ว
แป๊บพี่เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อน ตรงผมตัวนึงนะพี่ตรงผมตัวนึง
ล้ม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 เลยไกลล้มแล้วไกลล้มแล้ว
เรียบร้อยโอ้โหคนหล่อบอกเลยพี่ผมเก่งปะพี่ผมเก่งปะ
มึงไปดูตะกอกูไปดูตะกอกู
ครับผมครับผมพี่ครับผมพี่ครับผมครับ
กู กูหลังไปอย่าพูดว่า
โอเคครับพี่โอเคผมขอโทษมันดีมันขอโทษขอโทษพี่ผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ พี่ชื่ออะไรครับ
พูดมาเดินนะ
พี่ชื่ออะไรครับผมได้เรียกถูก
กูชื่อเมฆนะเมฆมังกรเดิน
อ๋อ อ๋อพี่เมฆมังกรเดือนมันมีแต่บินเปล่าพี่ผมชินนะครับ
พี่ฮักพี่ฮักพี่ฮัก พี่ฮักเลยพี่ฮักเลยเดิน
อ๋อ อ๋อปีหักแล้วแล้วพี่คนนะไอพี่เลิฟยูเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
คือเซฟยันยาวครับ
อ๋อบ้านอยู่ย่านยาวอ่ะพี่
ยันสั้นเท่าเหรอ
เอาสั้นเลยเหรอเดี๋ยวเมื่อกี้บอกยาว
แค่
ตรงผมตรงผม
ไม่ใจอย่างเดียว
พี่ตรงผมตรงผม อุ้ยเจ็บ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 ตรงผมเนี่ยตรงผมอุ้ยพี่รีบล้มจัดโอ้โหยังไกลเลยมามันชุบกันอยู่พี่มันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่มาซีมาซี
มึงมาถึงผีอะไร
โอ้โห เฮียอุตส่าห์ตั้งความหวังแล้วเนี่ยตกลงพี่ชอบโดหรือชอบเมสซี่ไม่ตั้งเมสซี่0.7อ่ะ
แบบนี้มา
เอาเฮีย เพื่ออะไรบอกสิพี่ไหวเหรอ3-1นะ
แล้วเพื่อ
อะจื้ยกูชอบคนใต้ก็แบบนี้แหละเฮียใจมันได้อ่ะ
ต้องคอยเล่เลยกัน
ทำไมเล้งพี่แบบ ตะมุตะมิจังอะพี่มาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
หัวนะ
อ่อนให้อ๋ออ่อนมานานแล้วนะแต่ว่าพี่เบอร์สี่พี่เบอร์สี่แบบไม่เปิดไมค์เลยพี่ทำไมวะเพื่อนพี่ปะ
ไม่
แม้ แม้มันชอบเรียกไปดุนนมนี่มันชอบไม่เปิดไมค์
อ๋อ
เข้าใจไหม
ดื่มนมจุด
เพื่อน
ๆอ๋อขอโทษพี่ผมขอโทษผมขอโทษผมแค่ยอมผมแค่ยอมขอโทษขอโทษพี่ผมขอโทษพี่ไม่ถามชื่อผมเลยอะผมก็อยากบอกบ้างไง
ว่า เด็กไอ้คิวมันก็เห็นอยู่ตั้งกับของเลย
ขอโทษพี่ผมขอโทษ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 
เงี้ยมามันยิงเลยมึงเดินไปกับปะเตียมเลย
ผมอ้อมไงพี่ผมจะได้แบบยิงไงพี่ไง
กูมาจะเบื่อซี่ไอ้บู
เอา ก็นึกว่าพูดกับกู
มาชุบดิ มาชุบดินะ
เดี๋ยวนะ
มานี่ มานี่
ใครมึงอ่ะ เดี๋ยวกูช่วยอยู่
มาชุบดิมานี่ตาย
พี่ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วข้างหน้าผมมีตัวหนึ่ง
เอาที่เราเอาตัวเราเอาตัว
เนี่ยผมอ้อมแล้วผมอ้อมเลยพี่ มันวางไว้บอพี่
เออมันยิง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 กู
สองตัวสองตัวตรงผมสองตัวตรงผมพี่
เก็บกล้อง
เจ็บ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 ล้มตัวหนึ่งพี่ล้มตัวหนึ่งโอ้สวยพี่ดึงหน่อยพี่ดึงหน่อย
ข้างหน้าเก็บ
คนใต้ต้องมีน้ำใจนะพี่เนาะพี่เบอร์สี่แบบคนดีอะแบบพวก
กูดิ
ทำไมพี่เบอร์สี่แบบใจดีจังอะทำไมพวกมึงแบบเฮี้ยจังอะ
เอาอะไรใส่กูอะเลิกเลยกู
อ๋อขอโทษครับผมอยากเล่นผมอยากเล่นผมไม่ได้จริงจัง
แต่กูจริงจังแต่อะไรไปหน้า
โทษครับโทษโทษครับโทษครับโทษครับผมอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่แบบทำไมพี่ปากมันดีจังวะหนึ่งหนึ่งจัดเลย
เออ
ให้ 11ได้ไหมหนึ่งหนึ่งของกูไม่อยู่หรอก11 หรอกหนึ่งหนึ่งของกูไม่อยู่
พี่ ได้ 11 ก็ได้ผม 11ก็ได้พี่ผมไม่แบบผมว่าพี่ต้อง10อะผมหนึ่งมันไม่ได้มันไม่แฟร์
ไม่หนึ่งหนึ่งของกูไม่อยู่หรอก11อย่างเดียว11กูไม่อยู่ไม่ด้วย มันเข้าบานเรื่อง
เอาจะโดนอีกเฉยเลยโดนเล่นโดน
มันเข้าบานเรื่องเรามันเข้าบานเรื่อง มันเข้าบานเรื่องเรา
ช่วยผมทีครับช่วยผมทีครับ
ไม่สวยแต่กูต้องสวยมั้ง
พี่ช่วยดีจริงจริงจริงแรงแรงแรง ขอบคุณครับ
แต่กูไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
เนี่ยแบบนี้ต้องคนใต้มันต้องมีน้ำใจครับคนใต้มันต้องมีน้ำใจผม
แต่สวยกลัวขึ้นมา
รับแต่พี่เลยว่ะ
บางกูทำโป๊
อ๋อเฮียเลยวะ นักเลงจังวะเฮีย พี่อย่าลบกันเองดิครับ เหล็กนะน้องโอ้ยล้มอุ้ยทำไมมันยิงคมอย่างวะเฮ้ย
บูมึงไงเพื่อนจริง
พี่ก็ล้มครับพี่ก็ล้มครับแต่ว่าพี่ไม่ต้องมาพูดมากครับพี่ก็ล้มเหมือนกันครับ
ยิงเพื่อนยิง จะได้ เป็นได้มึงกัดกู
เอาเป็นหน้าผมอ่ะพี่ไปนอนเหรอครับ
ไม่ถึงเวลาที่
อยู่จะพี่
ไม่คำเดียว
อยู่จังหวัดอะไรกันครับ
ดูไปดูไป
อ๋อดูไบแต่ดูไบมันออกแบบภาษาแบบใต้ๆนะพี่นะ
มาดูแบบมา
ดูไบมาให้อ๋อพี่โอ้แล้วแต่พี่เลยแล้วแต่พี่เลยแล้วกันงั้นบ้านพี่ก็คงรวยดิพี่
แน่นอน
บ้านใครรวยสุดอะในเพื่อนแบบในเพื่อนเนี้ยบ้านใครรวยสุดแล้ว
แน่นอน เบอร์สอง
ผมยืม
แม่มันเป็นเจ้าชายอาบูดาบี
แล้วผมยืมตังค์ได้ป่ะพี่
กีฬานะเอากีฬา
ผมไม่คืนนะพี่
เอาไว้เลยกูไม่ปื้ไม่ปื้ไม่ปื้เจอกันคนไทยคนไทยคนไทยด้วยกัน
ใจพี่มาว่ะใจพี่แม่งมาว่ะพี่ผมชาร์จแล้วผมชาร์จได้พี่ผมชาร์จแล้ว
แน่นอน เขาวัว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  มึงชาติอยู่บนบ้านกูยิงเขาวัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ผมก็แบบไล่ไปเรื่อยๆไง
มาปั๊มยาเลยรอมึงไปจ้า
อุ้ยพี่ผมโดนอุ้ยมีตัวของบ้านโอ้โหเพิ่งเห็น โอ้มันมาตอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมอยากเห็นพี่เบอร์สามแบกอ่ะอุ้ยกูว่าจะให้มึงแบกมึงล้มแล้วโอ้โหอย่างอ่อนเลยพี่เสมแบบขอไปคมๆไม่ไหวพี่เสมส่งเลยพี่เสม200 เมตรอ่ะโอ้โหโอ้โหยิงเหี้ยอะไรวะโอ้โหไม่โดนสักเม็ดโอ้โหอย่างอ่อนเลย
ที่บ้ามา
อุ้ยไม่ตาย2 เม็ดไม่ตายโอ้โหอย่างไก่อ่ะแต่ผมอยากเล่นพี่ผมอยากเล่นผมขอโทษผมขอโทษ หยบมือปุ๊บโอ้โหตายเรียบร้อย ไก่ก็คือไก่วันยังค่ำนะพี่นะ พี่มันซ้ำศพ
ไปเกิน
พี่มันซ้ำศพพี่วะพี่มันซ้ำศพพี่วะผมไม่ยอมแล้วผมเห็นแล้วผมแค้นเลย
แกนมัน
แค้นมึงไงไอ้ควายแล้วพี่ชงทำไมเนี่ยโอ้โหแล้วผมก็ของมันพรีเมียมผมก็ต้องเล่นดิพี่ผมเป็นผู้หญิงนะพี่แบบพี่แบกผมด้วยนะเสียงผมมันสูงอะพี่จริงๆผมเป็นผู้หญิงอะพี่เข้าเลยเดี๋ยวผมโคบไป
ไม่โคบเราไม่
คนละโคบพี่คนละโคบ พี่คิดว่าพี่เป็นแบ็คพิงเหรอ
ไม่เปลี่ยนคี
อ๋อพี่ชอบ BNK เหรอผมก็ชอบ โอ้ผมล้มโอ้โหผมล้มโอ้โห เรียบร้อยเหลือพี่ไก่โอ้โหพี่ไก่จะแบกได้เปล่าเรียบร้อยพี่ไก่ยิงโอ้โหยิงว่าวพี่ไก่ไม่อ่อนว่ะ โอ้โหเรียบร้อยพี่ไก่ล้ม
อืม
โอเคท่านผู้ชมผมก็ขอกดสิโอ้โหพี่เขาเชิญมาใช่ป่ะพี่คนเมื่อกี้ใช่โอเคผมเล่นกับพี่เขาต่อกันได้นะจริงๆผมจะแบบกลับไปกดซีซีต่อนะ เดี๋ยวพี่ติดใจผมเหรอพี่ติดใจฝีมือผมใช่
กูไม่อยากว่าเกี่ยวกันแล้วเนี่ยเชิญมาไกลมาแบกเดี๋ยวเชิญมาไลฟ์เชิญมา
อ๋อ โอเคแล้วฝากพวกพี่แบกผมด้วยนะพี่กดเลยเอาเลยพี่เอาเลยพี่กดเลยพี่กดเลยครับ
วิ่งไป
เติมเสียเพลงแม่เล่นเสียเกย
เอา ด่าผมชุดผมเป็นถูกไงพี่มันลดราคาผมก็เลยจัดไป
โอ้
เติม10 บาทเติม10 ล้านเล่น10 บาทใช่ไหม
เออ
เติม10 ล้านไงผมตอนแรกผมจะไปเล่นร้านนู้นแต่ว่าร้านนู้นมันเต็มผมเลยเติม10 ล้านนะแต่ว่าผมเล่นแค่10 บาทแล้วเวลามันหมด
ปัญญาอ่อน
เอาเฮียชงให้กูเล่นเล่น
อ่อน
ชงให้กูเล่นแล้วมึงก็ด่ากูเฮียอะไรเนี่ย เอาเฮียเตะผมบอกโอ้โหตกลงจะเล่นปะเนี่ยไม่เป็นไรผมก็ขอกด44ต่อแล้วกันนะผู้ชม โอ้โหเชิญกูอีกแล้วมึงจะเล่นไม่เล่นเนี่ยมึงเลือกสักอย่างดิกูแบบพวกมึงเอ๋อปะเนี่ยกดเลยทำไมไอ้ตู่ไม่มามึงกดเลย
นอนแล้วไม่ไอตู
เดี๋ยวพี่คนละตู่ช่องผมจะบินปะเนี่ยเอาผมไม่ได้อัดคลิปนะ
ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้า
ตู่ อ๋อดูเสื้อผ้าพี่ครับผมชื่อกลนะครับพี่ไม่คุยกับผมเลยอะ
กูไม่
ผมชื่อกล
ได้ทำ
เอาผมก็อยากบอกไงผมชื่อกล
อยากรู้กูไม่อยากรู้ไม่อยากออก
จริงๆผมไม่ได้ชื่อนี้หรอกผมแม่ผมนอนเสร็จแม่ผมก็คลอดผมมา แล้วตอนแม่ผมแบบคลอดผมก็กลอยู่ไง ไอ้เหี้ยทำไมยิงไม่ตายวะ ผมก็อยากบอกพี่ไง
กูไม่อยากรู้
เข้าแม่หนึ่งโอ้เข้าแม่หนึ่ง
ยิ่งเรา
ตายไปน้องชาย อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเก็บแม่ไก่ทักมาวะ
ไอ้เหี้ย พี่สาวเยอะปะที่คนทักมาสาวพี่เยอะปะ
จากคนกลางวันคนกินคนขำคน
คนที่แปลว่าผู้หญิงเอ้าผมชงพี่ไม่เล่นอะไรวะเนี่ย
มันไง
พี่ไม่บอกพี่เสียงเปิดไมค์หน่อยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ยามันได้
พี่ครับพี่เปิดไมค์ดิพี่เปิดสิ
เปิดไม่ได้ยายด่าแต่ต่อเช้ายายไม่ให้มรดกแล้ว10 ล้านนะเว้ย
นี่พี่โม้อยู่ครับมันก็ยายพี่ด่าปะเนี่ยพี่โม้แบบนี้นะบอกยายไม่พูดแล้วมึงก็โม้โอ้โหมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อย่าลืม
เรียบร้อยล้มไปพี่มันเดินไปนู้นแล้ว
เรียบร้อย
อุ้ยว้าว โอ้โหเล่นซองก็มาดิครับโอ้โหเล่นพกโอ้โหอย่างห้าวอ่ะน้องชาย เรียบร้อยไก่ล้มเรียบร้อย31ก็มาว่ะ31ปืนพกว่ะ ชอบอย่างแรงเลยโอ้โห
โอ้ละ
สเต็ป เต็ปพี่นี่เพลสจริงๆโอ้โหเรียบร้อยไอวอแตกเรียบร้อยโอ้ยยิงลบอุ้ยมาว่ะมาว่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยมาว่ะ
อุ้ย
อุ้ยพี่โหดนะแต่ว่า
อะไรวะไกลใช่ไหมเลยแต่ละคน
เป็น
ผมว่าโคตรไก่เลยอะแบบเล่นไก่แล้วพูดมากใช่ไหมเลยข้างหน้าผมข้างหน้าผมข้างหน้าผม
อืม เออบ้าไหม
อ้าวแล้วผมก็บ่นของผมไป
มึง
โอ้โหล้มเหมือนโอ้โห
ขึ้นมามันเจ็บอ่ะ
แล้วมันมีลงคาตัวหนึ่งอะ
ขึ้นมา
ล้มหมดเรียบร้อยจบ ทีมผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะสุ่มเจอคนใต้นะท่านผู้ชมผมก็แบบไม่ได้กล้าแบบว่าคนใต้มันนิสัยไม่ดีเลยผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะ แต่ว่าในเคสนี้แบบพี่เขามาด่าผมไงผมก็เลยแบบด่าพี่เขาไปนะก็ประมาณนี้นะหลังรถละหลังรถ
เว้นแล้วกูไม่ได้ตาบอด
เอาผมก็บอกโอ้โห พี่นี่มันก็นักเลงจริงๆมันเล่นไอ้ดับโอ้ล้มโดนลัดอีก โอ้โหเต็มเลยเบอร์ซี่เบอร์ซี่ช่วยเดีย โอ้โหไม่ชุบมึงวางไอ้วอโอ้โหเพื่อน โอ้เพื่อน มึงมีปืนมึงต่อยมึงทำอะไรของเพื่อนเนี่ยเพื่อน
ต่อยแล้ว อย่าพูดเมาจ้ะ
เอาว่ะพี่ไก่ยิงว่ะเอาว่ะพี่ไก่ยิงว่ะ
ไก่โป้งอ่ะ ตัวเองนั้น
ยังไม่ตายเฉย
โอ้
โอ้ยมันนี่พี่มันเจ็บเนี่ยโอ้โหไม่ตายเฉยเลย พี่มาตรงผมเนี่ยตรงผมตรงผมตรงผมตัวนึง พี่มาเลยตรงผม เอาเฮียเอาเข้าไปเอาเข้าไปเฮ้ยไหวชุบไอ้สัตว์มาเดี๋ยวผมชาร์จนะผมชาร์จนะ แล้วผม28นะพี่ เอามันหายไปแล้วโอ้โหโดนลัด
พูดอะไร
บอกเลยว่าต่อให้
จ้ะ
ไก่ล้มอีกแล้ว นี่
เร็ว
มันไก่จริงๆนะเพื่อน
อะไร
ผมจะไปแข่งแล้วเนี่ยจบตอนนี้ผมไปแข่งแล้ว ผมแม่งโหดเกิน
เดี๋ยวเส้นว่าดู
<laughs> ไอเสมอีกแล้วไอเสมมันไข่วะมันดูแบบโหดจังวะเฮ้ย
โอ้
เอาเฮียเปิดช่องอีก โอ้โหพี่โคตรโหดเลยพี่เสม
แน่นอนน้องไม่ต้องชม
ผมเลยดับคู่นะพี่นะ
อ้าว
ผมแบกพี่เดี๋ยวผมแบกพวกพี่เอง
ป่วยได้ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยมันขึ้นข้างบนหมดแล้ว
มันเต็มเลยอะ
อุ้ยผมโดนโอ้ยดับเข้าหัว
โอ้
พี่ภาษีชุบดิพี่ภาษีเฮ้ยมันไต่ข้างบนมามันไต่ข้างบนมา เอาเฮียวางไอ้วอลอะไรของมึงเนี่ยสเต็ปการวางไอ้วอลพี่ดีจริงๆเลยระวังนะระวังนะมันเล็งอยู่นะ ล้มตัวนึงพี่ โอ้ยิงซ้ำไม่ถูกซ้ำไม่ถึง
พี่เข้ามาได้เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมไปชาร์จให้
โอเคโอเคพี่โอเค
มาดีมา
เอาเลยพี่ขึ้น
ยามา
ไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นเลย
เอาไว้เอาไว้
ขึ้นนะ
เดี๋ยวกูเล่นไอ้ดับเดี๋ยวกูเล่นไอ้ดับคู่ไอ้สัตว์
เอาไว้โอ้ อะ
กูเล่นไอ้ดับคู่ไอ้สัตว์
โอ้ละ โอ้นะ
เอาด่ากูอีกแล้วโอ้โหพี่โคตรโหดเลยอะ
เล่นโคตรโ
พี่โคตรโหดเลยผมขอโทษผมเล่นในดับคู่ไงเมื่อกี้ผมก็เล่นไม่เก่งไงขอโทษพี่ผมขอโทษแต่พวกพี่เก่งมากเลยว่ะแต่พวกมึงพูดมากเกินนะกูไม่ชอบไอ้พูดมากจัดเลยสัตว์ โอเคที่ผมก็ประมาณนี้ผมท่านผู้ชมก็ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมดราม่าหรือว่าอะไรนะแต่ว่าที่พวกเขาทำไปบางทีพวกเขาอาจจะแบบรู้เขาไม่ถึงการนะแต่ว่าคำนี้อาจจะดูแบบอุบาทเกินแต่ว่าผมก็ว่าแบบนั้นแหละผมก็ไม่ได้อะไรกับพี่เขาอยู่นะเพราะว่าพี่เขาน่าจะแบบพูดเอาฮามากกว่านะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมก็โอเคก็ประมาณนี้ผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมไปแล้วครับสวัสดีครับจวบจวบ